น้องมารินลูกมิว-นิษฐาหัดพูดแล้วคำแรกที่ทำเอาไฮโซเซนยิ้มแก้มปริเลยทำเอาคนเป็นพ่อเป็นแม่แทบจะตื่นเต้นสุดๆเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาว มิว-นิษฐาจิระยั่งยืน เมื่อได้อัดคลิปวิดีโอขณะกำลังเล่นกับลูกสาว น้องมารินยังอารมณ์ดี โดยหนูน้อยเองก็ส่งเสียงเจ้ยแจ้วไม่หยุด จากนั้นมิว-นิษฐาก็ได้เริ่มสอนให้น้องมาริน หัดพูดคำว่าหม่าม้าแต่สิ่งที่ได้กลับคืนมาทำเอาสามีหนุ่มไฮโซเซนธราพุทธคูหาเปรมกิจถึงกับยิ้มแก้มปริเพราะน้องมารินได้พูดคำว่าป๊าป๊าออกมาเป็นครั้งแรก ขออนุญาตหาพยานคลิปนี้ มารินเรียกป๊าป๊าหรือเปล่านะ ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าใช่ป๊าป๊ากินรอบวงทั้งแม่มิวและพี่เลี้ยงนะ @marin_คูหา @มิวนิษฐา งานนี้แฟนๆต่างก็เข้ามากระหน่ำไลค์ให้อย่างรัวๆพร้อมบอกเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าน้องมารินอารมณ์ดีและคุยเก่งมาก ที่สำคัญคำว่าป๊าป๊าก็ชัดมากจริงๆ ขอขอบคุณภาพเซน_คูหา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ